ทุกคนวันนี้ตื่นเช้าค่ะ จะมากินน้ำเงี้ยวค่ะ อันนี้คือน้ำเงี้ยวนะคะ <laughs> น้ำเงี้ยวเนี่ยนะ นี่คือน้ำเงี้ยว ขนมจีนน้ำเงี้ยวนี่ไก่ย่าง นี่ไก่ย่างค่ะ นี่คือขนมจีนน้ำเงี้ยวนะคะ วันนี้เป็นคนเหนือเจ้า โอ้ นี่ไอทักษิณเจ้า อันนี้กินน้ำเงี้ยวนะวันเนี้ย น้ำเงี้ยวปากซอยเจ้า น้ำเงี้ยว น้ำเงี้ยว ขนมจีนน้ำเงี้ยวปากซอย นี่ ขนมจีนน้ำเงี้ยวปากซอย ปากซอยบ้านเจ้านี่แหละ ล้ำล้ำไม่กล้าทำ แกขายส้มตำนะ ขายส้มตำด้วย ทำเป็นทุกอย่าง ขนมจีนน้ำเงี้ยวเจ้า อร่อย อร่อยค่ะ อร่อยล้ำพอๆกับลำปางนั่นแหละ เนี่ย ขนมจีนน้ำเงี้ยวนะ พอๆกับลำปางอ่ะ เนี่ยล้ำกว่า เผ็ด แต่เผ็ดไปหน่อยนะแม่ก้าเนอะ เผ็ดไปหน่อยนึงนะคะ โอ้ เขาทำเป็นทุกอย่างนะ ขนมจีนน้ำเงี้ยว เผ็ดถึงใจ โอ้ เผ็ด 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 เผ็ดมากค่ะ มีเผ็ดมาก แต่มีไก่ย่างนะคะ วันนี้เป็นคนเหนือเจ้า วันนี้เป็นคนเหนือเต็มที่เลย เนี่ยใครเป็นคนเหนือก็กินได้นะเจ้า นายกมันเป็นคนเหนือ อีล่า นายก เนี่ยขนมจีนน้ำเงี้ยว ได้กินพองก่อน เนี่ยนายกกิ๋นเป๋นก่อเนี่ย ขนมจีนน้ำเงี้ยวนะ โอ้ เผ็ดจัดจ้าน เผ็ดจัดจ้าน เผ็ดถึงใจ แซ่บดิ นายกกิ๋นดิ วันอภิปราย วันเขาอภิปรายวันจันทร์อะ จะได้แซ่บถึงใจ เปิ้นฮ้องขนมจีนน้ำเงี้ยว ลำแต๊ๆ มีน่องไก่ กิ๋นหื้อนายกผ่อ วันไปอภิปรายแล้ว กิ๋นหื้ออิ่ม แล้วตอบ ตอบหื้อชัดหื้อได้ ชอบตอบหื้อชัด กิ๋นข้าวหื้ออิ่มเน่อ วันตี้เปิ้นอภิปรายอะ กิ๋นขนมจีนน้ำเงี้ยวกับข้าวนะ กับน่องไก่ เวลาไปอภิปรายจะได้บ่ต้องสะดุ้งไง อิ่มมาแล้ว ต้องอิ่มมาแล้ว เปิ้นอภิปรายเถิงตี 5 นะ นายกฮู้ก่อ เราคือแม่บ้านน่ะ แม่บ้านของท่านน่ะ ทำขนมจีนน้ำเงี้ยวไหนละ ตั๋วเองเป๋นคนเหนือ ป้อตั๋วเองเป๋นคนเหนือเนี่ย อร่อย ถ้าไม่มีคนทำนะ แม่ค้าหน้าบ้านฉันน่ะทำอร่อยมาก วันอภิปรายอะ ฉันจะนั่งฟังลุงป้อมนะ ฉันจะกินขนมจีนน้ำเงี้ยวนั่งฟังลุงป้อมจนจบเลย ลุงป้อมสู้ๆ ลุงป้อมสู้ตาย ลุงป้อมไว้ลาย ลุงป้อมสู้ๆ ท่านนายกไม่กินไม่ได้นะ เนี่ยกินแล้วอิ่มท้อง อยู่ถึงตี 5 เลย เนี่ยข้าวเหนียวเนี่ย นี่ขนมจีน นี่ขนมจีน แต่เปิ้นนอกเปิ้นฮ้องขนมเส้นน่ะเนี่ย ขนมเส้นน้ำเงี้ยว กินดิ จะได้อยู่จนถึงตี 5 ได้เนี่ย ต้องอยู่ถึงตี 5 นะ เพราะว่าเขาอภิปรายถึงตี 5 ถ้าท่านไม่อยู่ถึงตี 5 แล้วเขาจะอภิปรายให้ใครฟัง เข้าใจไหมคะ กินส้มตำ กินเนี่ย ขนมจีนน้ำเงี้ยวเนี่ย จะได้นั่งนานอยู่ยาวๆ เข้าใจไหม แล้วประชาชนฉันจะนั่งดูจนจบเลย วันอภิปรายฉันจะนั่งดูถึงจบถึงตี 5 เลย ถ้านายกหนีไปแม้แต่นิดเดียวนะ ฉันจะด่าเลยนะ เนี่ย กิ๋นขนมจีน บอกป้อตั๋วเองเนี่ย ป้อตั๋วเองเป๋นคนเหนือเนี่ย กิ๋นอันเนี้ย มันจะได้อยู่ยาวๆ บ่ต้องหนีไปนอน กิ๋นไปเลยเนี่ย กิ๋นไป นายกอย่าลืมกิ๋นนะเนี่ย กิ๋นขนมจีนน้ำเงี้ยว กับน่องไก่ข้าวเหนียว จะได้อยู่ยาวๆ ถึงตี 5 เข้าใจ๋ก่อ แล้วก็คนอื่นเขาจะได้ฟัง ประชาชนเขาจะได้ฟัง ว่าท่านจะแก้ตั๋วว่าจาใด เข้าใจ๋ก่อ เพราะว่าฝ่ายค้านเปิ้นอู้ถึงตี 5 นะ ตี 5 ตั๋วเองหนีไปนอน ฉันจะด่าเดี๋ยวนั้นเลยนะ ฮะ บอกหื้อป้อตั๋วเอง หื้อลูกน้องทำเด้ ขนมจีนน้ำเงี้ยว กับข้าวเหนียวไก่ เนี่ย ข้าวเหนียวน่องไก่ อยู่ถึงตี 5 ห้ามไปนอนกับลูกกับผัวนะ หื้อประชาชนนั่งรอเก้อบ่ได้นะเนี่ย ฉันจะนั่งรอดูเธอถึงตี 5 เลยนะ นายกฮู้ก่อ ถ้าตี 5 ถ้าเธอบ่อยู่ถึงตี 5 น่ะ ฉันจะด่าเลยแหละ เข้าใจ๋ ขนมจีนน้ำเงี้ยวน่องไก่ หื้อลูกน้องทำหื้อ หื้อแม่ครัวทำหื้อกิ๋น ห้ามหนีไปนอน ถ้าหนีไปนอนบ่ได้นะ หนีไปนอนกูจะไปด่าถึงหน้าทำเนียบเลย เนี่ย กิ๋นเข้าไป กิ๋นเข้าไป ฉันจะนั่งผ่อเธอจนถึงตี 5 นะ เธอต้องนั่งอยู่ตรงนั้นแหละ จะหลับจะนอน นอนตรงนั้นแหละ เข้าใจไหม ห้ามหนีไปเด็ดขาด ถ้าหนีไปกูจะไปด่าถึงหน้าทำเนียบเลย อย่าละทิ้งประชาชน เข้าใจ เป็นผู้นำต้องทำให้ได้ จะนั่งหลับตรงนั้นก็นั่งไปเลย เข้าใจ ไม่ใช่ถึงเวลาแล้วไปนอนกอดผัวไม่ได้ละ เนี่ย แนะนำอาหารโปรดให้นายก วันอภิปราย นี่ ไก่ย่าง ขนมจีน ขนมจีนน้ำเงี้ยว ป้อตั๋วเองเป๋นคนเหนือ ป้อตั๋วเองกิ๋นเป๋นอยู่แล้ว จะรอดูถึงตี 5 ถ้าตี 5 ถ้าแกไปนอนเมื่อไหร่นะ ฉันจะไปด่าหน้าที่ทำเนียบเลย